สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับต้นคลิปแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเหมือนเดิมเลยคือเราเนี่ยจะมาพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วดีนะคะเรียกว่าใช้ดีบอกต่อละกันเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะตัวเองเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนค่ะแต่ ยังไม่ได้ล้างหน้านะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ล้างหน้าในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ ตัวนี้เลยทุกคนค่ะเป็นของพรนั่นเองนะคะเนาะเป็นหลอดสีชมพูที่เขาเพิ่งจะมีวางขายเมื่อไม่นานมานี้นะคะเนาะก็ได้ทำการทดลองใช้1หลอดนะคะ2หลอดนะคะแม้กระทั่งหลอดแบบพกพาก็ใช้นะทุกคนเป็น3หลอดเนาะส่วนหลอดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหลอดนี้นะคะเนาะก็คือแบบรีแบนกันแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วเนาะสำหรับหลักๆเลยตัวนี้บอกก่อนนะว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวแต่ทำให้ผิวนั้นมันมีความแบบสะอาดและที่สำคัญล้างแล้วเนี่ยหน้ามันไม่ได้มีความแบบแห้งหรือว่าเอียดนะคะเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำลูบหน้ากันก่อนนะคะ นี่ ลูบให้หน้าพอเปียกนะทุกคนก็จะมาใช้ให้ดู แบบค่อนข้างบีบออกยากนะ นี่ ใช้ไปเลยประมาณนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขยี้ จนกว่าน้องเนี่ยจะเกิดฟองนะคะนี่เป็นแบบนี้ เห็นไหมก็เอาน้ำใส่น้องหน่อยแล้วก็ขยี้ต่อ นะก็ลงนี่เลย จะบอกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์มีความแบบหอมมากนุ่มมากทุกคนค่ะความหอมเนี่ยก็ยังคงเป็นความแบบ step ของพรสไตล์ของพรนะคือใช้แล้วเฮ้ยพรอันนี้แน่นอน คือชอบมากนะคะสำหรับอันนี้ใช้แล้วนะคะรู้สึกว่าหน้ามันสะอาดจริงแล้วก็ที่สำคัญคือแบบน้องไม่แห้งไม่ทำให้ผิวแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแห้งเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลักๆเลยเนี่ยตัวบางเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผิวมันเป็นสิวใช่ปะแต่ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาคือข้อดีนะน้องไม่ช่วยในเรื่องสิวใช่ปะแต่ข้อดีคือสิวไม่ค่อยขึ้นทุกคนเพราะว่าเราอะเจอผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าล้างหน้าแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะอาดจริงแล้วก็สามารถขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนได้นะคะเนาะอันนี้บอกก่อนนะว่าแบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะเพราะยังไม่มีแบรนด์ไหนสปอนเซอร์ดิฉันเลยนะคะตั้งแต่ทำ YouTube มาเนาะก็คือซื้อเองใช้เองนะคะลองเองก็เจ็บเองนะคะอยู่คนเดียวเลยนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยจะบอกเลยนะว่าตัวไปไม่ใช้คนเดียวนะพอรู้ว่าดีก็ไม่ใช้คนเดียวให้ลูกใช้ด้วยนะคะซึ่งลูกสาวสองคนเนี่ยบอกดีมากแม่แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำผิวเนี่ยมันมีความแบบสีผิวสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะให้ความกระจ่างใสกับผิวเนาะถามว่าใช้มา3หลอดแล้วพี่เห็นผลบ้างหรือยังในเรื่องของความกระจ่างใสก็บอกตามตรงเลยว่าในเรื่องของความกระจ่างใสแบบว้าวยังไม่เห็นผลขนาดนั้นแต่ในเรื่องของสีผิวดูแบบสม่ำเสมอขึ้นอะเฮ้ยมันเห็นผลเพราะสีผิวไม่ได้มีความแบบแบ่งสีเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนั้นเสร็จแล้วก็ล้างทุกคนล้างเลยนะคะซึ่งดิฉันมาอัดคลิปตรงนี้มันก็ไม่ได้สะดวกกับการล้างเลยนะคะ เนาะ แม่ทุกคนดูเด็ก ฉ่ำ ล้างออกก็ง่ายนะทุกคนเพราะน้องไม่ได้เหนียวเนื้อหนะ ถามว่าถ้าเข้าตาแสบตาไหมไม่เหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้างน้องออกให้สะอาดแบบหมดจดก่อนแล้วค่อยลืม นี่คือผิวที่ได้หลังจากที่ล้างนะทุกคน ไม่มีการแห้งไม่มีการเอียดนะคะ ทุกคนค่ะยังคงเป็นผิวของเราอยู่แบบปกติเลย คือดีมาก ใช้ง่ายสะอาดจริงแล้วก็ล้างออกง่ายนะคะ ผิวคือแบบ มีความแบบกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังจากที่เรารู้สึกว่าล้างหน้าเสร็จนะทุกคนเนี่ยคือใช้อ่ะถ้าไม่ดีจริงจะไม่ใช้แบบดูดีทุกคน3 หลอดนะคะ3 หลอดแล้วนะเดี๋ยวคิดว่าหมดจากสูตรนี้แล้วตัวปางเองก็มีหนึ่งสูตรที่อยากลองเช่นกันแต่ก็เป็นของพรนะทุกคนจะเป็นสูตรสีดำนะคะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันเดี๋ยวก็จะไปลองนะพอเข้ามาดูตัวแบบที่ปางใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยมันดี หรือว่าเราป้ายยาแล้วไม่เห็นผลทุกคนก็สามารถไปซื้อตามได้นะคะเนาะหรือว่าเดี๋ยวตัวปางเองไปใช้สีดำแล้วเกิดว่าเฮ้ยมันดีจริงมันอะไรจริงปางก็มาป้ายยาทุกคนอีกนะคะแต่การป้ายยาของตัวปานิตาเองเนี่ยก็คือป้ายแล้วต้องใช้จริงด้วยนะไม่ใช่แบบมาพูดแล้วไม่ได้ใช้จริงมันก็แบบไม่โอเคนะทุกคนมันเป็นการแบบหลอกลวงอย่างหนึ่งซึ่งตัวเราเองไม่ทำก็คือใช้จริงๆซื้อเองเจ็บเองนักเลงพอนะคะทุกคนค่ะสำหรับตัวนี้นะเขาบอกว่าเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ช่วยจัดการนะคะในเรื่องของจุดดำนะคะอัพผิวกระจ่างใสและบำรุงตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้ากันเลยทีเดียวถือว่าโอเคมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามีไนอาเซอร์ซินอลนะคะที่ผสานด้วยไนอาซินาไมด์นะคะ20 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะเนาะเติมอาหารผิวบำรุงลึกนะคะเนาะและให้ผิวหน้ามันมีความแบบกระจ่างใสไกลจุดด่างดำและที่สำคัญคือผ่านการทดสอบแล้วนะคะเนาะก็คือโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนั่นเองนะคะ ก็มาเจอกันตอนเช้านะคะทุกคนค่ะซึ่งสำหรับเช้านี้มาเจอกันแบบหน้าสดมากจะให้ดูสภาพหน้าสดช่วงนี้นะคะจะบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะพอใจในผิวตัวเองมากๆนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวเม็ดใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบบ่อยมากทุกคนแล้วก็คือเป็นง่ายมากๆเลยนะคะเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเหลือเพียงแค่แบบพวกสิวผดนะคะที่เรายังคงอยู่กับเราเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนเลยนะคะมีแต่บางช่วงก็คือจะแบบมากขึ้นหรือน้อยลงเท่านั้นเองนะคะเนาะสำหรับตอนนี้เนี่ยคือตัวปางเองลงเป็นสกินแคร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เนี่ยก็จะมาลงในเรื่องของงานผิวกันบ้างนะคะจะใช้เป็น CC ครีมนะคะตัวนี้เลยของเคชิดอนนะคะหยิบใช้บ่อยมากในช่วงนี้เลยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาใช้กับตัวพับอันนี้นะคะที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะเนาะบวกค่าจัดส่งแล้วอะไรแล้วก็อยู่ที่18 บาทนะคะทุกคนค่ะอันนี้ตัวไปจุ่มน้ำมาทุกคนไม่รู้ว่าขั้นตอนการใช้จะต้องจุ่มน้ำไหมเราก็เอาไปจุ่มมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอจุ่มน้ำแล้วน้องมีความแบบใหญ่ขึ้นแล้วก็พองขึ้นนะอันนี้คือยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะน้องก็เลยจะมาใช้ทุกคนดูว่าเฮ้ยดีไหมหรือว่าควรแบบซื้อตามใส่ตามหรือเปล่านะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ลงตัว CC ก่อนเลย จะแต้มแค่พอน้อยก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไม่พอเราค่อยแบบเริ่มใหม่ได้นะคะหรือว่าใช้เพิ่มได้เนาะเพราะอย่างที่บอกแหละทุกคนว่าควรที่จะแบบเริ่มนิดๆก่อนไม่ใช่แบบโบโบโบไปทีเดียวเลยมันก็ไม่ได้นะทุกคนเพราะบางทีอะสีผิวของเรามันมีการปรับเพิ่มระดับขึ้นลงนะคะหรือว่าแบบความเข้มเนาะขึ้นขึ้นลงลงแบบอยู่เรื่อยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ดีทางที่ดีก็คือควรที่ค่อยๆลงนะคะค่อยๆเกลี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าน้องเฮ้ยยังปกปิดไม่โอเคหรือว่ายังไม่ได้ในแบบที่เราชอบเดี๋ยวค่อยเพิ่มเนาะมาเริ่มเลย ข้างนี้ก่อน นะ โอ้ คือ <laughs> ที่สัมผัสได้ชัดเลยคือน้องมีความใหญ่จริงแล้วดู อีนี่ก็คือแบบเป็นแกรมลงไปเลยนะทุกคนดีไม่ดีก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจเอานะคะ มันเหมาะกับการละเลงมากกว่านะทุกคนถ้าแต้มแบบเนี้ยรู้สึกว่าน้องจะไปเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ น้องน่าจะเหมาะกับการละเลงมากกว่าหรือว่าการใช้งานของน้องอะไม่เหมาะกับการจุ่มน้ำอันนี้ตัวปางเองก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่รู้สึกว่าถ้าเราไม่จุ่มน้ำเราก็กลัวแบบน้องเกลี่ยรองพื้นไม่ไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วจะเคยใช้แต่แบบพับที่มันเป็นพับของ cushion เลยนะคะแต่เนี่ยเราไม่มั่นใจเพราะว่าเขาเคลมมาว่าได้ทั้งตัวแป้งแล้วก็เป็นตัวแบบรองพื้นนะคะน้องซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าน้องเนี่ยจะสะดวกหรือว่าน้องเนี่ยจะถนัดกับด้านไหนมากที่สุดนะ มาเราก็ใช้เอาเท่าที่แบบเราถนัดละกันทุกคน นะคะ แต่เราก็รู้สึกได้นะว่าถ้าแบบเกลี่ยเงี้ยคือน้อง smooth มากอะคือหมายถึงผิวน้องที่สัมผัสกับผิวหน้านะมีความลื่นรืดเลยอะทุกคนค่ะนี่ ดีมากดูดิเห็นปะ น้องเรื่องปืนเลยไม่มีสะดุดเลยทุกคน เห็นไหมไม่ลงเร็วด้วยนะ <laughs> เนี่ยปะตัวเราเองถึงบอกว่าไม่ลงเยอะพอแป๊บเดียวน้องก็คือดูดิมีความขาวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ลงเท่าที่ ควรจะลงหรือว่าลงแต่น้อยแล้วค่อยเพิ่มเอานะคะสำหรับตัวบางเองเน้นน้อยและเพิ่มไม่ใช่เน้นแบบทีเดียวแล้วจบไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าบางอย่างอะเรายังไม่รู้เลยว่ามันโอเคกับผิวเราในช่วงไหนไหมแบบเคยใช้อันนี้แล้วมันเฮ้ยมันพอดีกับผิวเลยแต่ในช่วงเราต่อมาแล้วเรากลับมาใช้อะ มันต่างนะทุกคนตัวบางเองเคยลองแล้วนะสำหรับรองพื้นอะหรือว่าพวก BBCC เนี่ยเคยใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากมากมากเลยแต่พอในอีกช่วงเวลาหนึ่งเรากลับมาใช้เขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขาวมันโดดมันลอยไปไหมอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าค่อยๆลงทุกคนไม่ต้องรีบนะคะควรจะมีเวลาให้กับการแต่งหน้านิดนึงไม่ต้องรีบนะ ตัวบางเองเนี่ยก่อนจะออกไปไหนจะเผื่อเวลาให้กับการแต่งหน้าเลยประมาณสัก5 นาที 10 นาทีประมาณนั้นเผื่อไว้เลยนะเอาแบบงานน้อยแต่งานผิวได้หรือว่าแบบเฮ้ยน้อยแต่ออกจากบ้านได้ก็โอเคแล้วทุกคน แต่จะไม่แบบว่าไม่ปล่อยหน้าเปลือยนะคะออกจากบ้านหมายถึงว่าเวลาที่เราต้องออกไป นอกบ้านจริงๆนะทุกคนไม่ใช่แบบนอกประตูบ้านแค่นี้นะไม่ใช่ นะซึ่งผู้หญิงเราก็มีบางวันที่แบบแอบขี้เกียจแต่งหน้า นี่ก็จะได้ผิวประมาณนี้ แต่เรามองว่าชอบอะแต่ทุกคนมันก็ยังคงเห็นเป็นรอยแบบนี้เห็นปะ แต่เรามองว่าชอบนะ เรารู้สึกว่าน้องแบบ เป็นพัฟที่ อันนี้ไม่อวยนะทุกคนมาซื้อเองแต่เรามีความรู้สึกกับน้องจริงๆอะว่าเนี่ยน้องเป็นความที่น้องเกลี่ยง่ายมากแล้วน้องจะแบบ ไม่มีความแบบต้องมานั่งอย่างเงี้ยทุกคนนะมันช้าลื่นปรืดอย่างนี้น้องก็คือดี นะ และที่สำคัญนะทุกคนไม่ทำให้มีปฏิกิริยากับพวก BBCC หรือว่ารองพื้นที่ลงไปด้วยนะเพราะบางตัวถ้าลงไม่ดีอะคือตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นรูขุมขนเว้ยแต่อันนี้คือแบบไม่เป็นทุกคนนะ คือต้องยอมรับเลยว่า ดีไปซื้อเหอะทุกคน ไม่รู้นะว่าทุกคนจะเจอแบบไหนแต่ตัวมันเองได้มาสีแบบนี้ อันนี้ก็คือลูกสาวเป็นคนกดสั่งนะอยากให้เราลองใช้เนาะเราก็รู้สึกว่าเออก็โอเคนะเพราะปกติตัวมันเองชอบใช้อะไรที่มันแบบซ้ำๆซากๆคนเหมือนแปรงลงเราก็จะใช้อยู่แบบนั้นลูกสาวว่าเอ้ยแม่เปลี่ยนบ้างเถอะบางทีแม่ก็คนเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อสิวที่หน้าแม่จะดีขึ้นโดนสั่งสอนแล้วหนึ่ง <laughs> นะทุกคนเป็นประมาณนี้ก็มาแนะนำกันนะคะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาโม้กันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของการโม้เราจะเป็นเรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวมาค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นลุคอยู่ที่บ้านนะไม่ไปไหนมีคิ้วมีแก้มมีปากก็คือจบนะคะทุกคนค่ะมาย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับพับอันนี้นะคะ ใครที่อยากได้พับดีๆนะคะ หรือว่าเกลี่ยรองพื้นแล้วมันรู้สึกว่าเร็วมากแล้วก็รีบเนียนทันใจลองไปเลือกซื้อราคาดูนะคะ มีขายช่องทางออนไลน์นะคะทางแอปส้มแอปฟ้าก็มีเช่นกันนะคะ ส่วนใครที่ใช้ตัวนี้แล้วสามารถที่จะไปใช้อย่างอื่นได้ต่อเนี่ยหรือว่าแบบลงเป็นแป้งผสมรองพื้นได้ลงแป้งฝุ่นได้ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะคะ ต่อไปเองก็จะไปลองใช้บ้างนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมาลงคู่กับตัว CC ครีมนะคะของเคที่ดอเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่าเกลี่ยได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ไม่โชว์รูขุมขนด้วย แล้วก็ไม่ตกร่องด้วยถือว่าโอเคชอบมากๆนะคะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเนาะมาต่อกันในเรื่องของการเมามอยกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องเมามอยเนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะยาวมากน้อยแค่ไหนแต่ก็พยายามจะพูดให้มันสั้นกระชับมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเหลือคลิปไว้ทำอย่างอื่นบ้างเนาะสำหรับเรื่องแรกนะคะที่จะมาพูดถึงในช่วงนี้ก็คือ unbox ของใบมากแกะพัสดุมีบอกไปแบมก็คือค่อนข้างมาบ่อยแล้วเพราะดิฉันไปดูช่องพีนัทบัตเตอร์มาค่ะทุกคนค่ะและรู้สึกว่าโดนป้ายยานะคะ เหมือนเสพติดไปเลยทุกคนขนาดที่ว่าต้องดาวน์โหลดคลิปเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเพื่อให้ได้ดูกันหลักๆเลยที่ได้จากเขามาคือการช็อปออนไลน์นะทุกคนกับ2ก็คือในเรื่องของการแบบการพัฒนาตัวเองหรือว่าการที่แบบมันเหมือนกับการเปลี่ยน mindset ตัวเองให้มันแบบดีขึ้นแล้วมันใช้ได้จริงนะทุกคนเป็นประมาณนั้นเนาะหลักๆเลยอีชั้นนั้นนะคะ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตัวปังเองจะชอบมากๆเลยคือสีดำสีแดงสีขาวสีขาวเนี่ยจะอยู่อันดับที่3ส่วนสีอื่นนี่คือโลโลไปเลยนะทุกคนค่ะแต่ตอนเนี้ย ที่ชอบที่สุดคือความแบบขาวครีมนะเหมือนอารมณ์ลำโพงอะสั่งมาก็จะต้องเป็นโทนแบบครีมนะคะเนาะแล้วก็อันนั้นคือเขาไม่มีสีครีมนะคะก็เลยเอาเป็นสีขาวมาชั้นเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนมากคือกำแพงทุกคนสีที่กำแพงเป็นสีฟ้าใช่ปะเราก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบสะอาดหูสะอาดตาเนี่ยเห็นปะก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ คิดว่าในอนาคตอันไกลนู้นนะทุกคนถ้ามีโอกาสคงจะได้เปลี่ยนนะคะเนาะคือจะบอกว่าชอบมากๆถ้าเวลาที่เราเห็นอะไรที่มันขาวมันรู้สึกว่ามันสะอาดตาหลายๆมุมมองพอโตขึ้นหลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนนะทุกคนในของสีตัวไปก็เริ่มที่จะเปลี่ยนและชอบเป็นโทนขาวโทนครีมนะเพราะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเห็นมันเราคงอยากให้มันสะอาดพื้นสะอาดมีความแบบสะอาดอยู่แบบนั้นแต่ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะเละแบบอีนี้นะคะ ทุกคนค่ะมันเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะเนาะหลายๆอย่างมันก็ต้องมี mindset ที่ดีมี mindset ใหม่มีไอดอลที่เราจะเอามา แบบพัฒนาในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะเนาะหลาย ๆ อย่างนะที่แบบดูแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนไปช่วงนี้ก็จะมา unbox ของบ่อยขึ้นนี่ก็นั่งรอของอยู่ยังไม่มาสักทีนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามาแล้วจะมา unbox ให้ได้ดูกันนะคะว่าเฮ้ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะเนาะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของเรียนหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเพิ่งจะกลับมาเริ่มเรียนซึ่งจะบอกว่าทุกคนไม่มีใครแก่เกินเรียนอันนี้เรื่องจริงนะแต่จะบอกน้องๆว่ามันไม่ได้ทุกคนที่จะมีโอกาสบางคนมีครอบครัวมีลูกแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเรียนได้ อาจจะต้องทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นเพื่อมา support ลูกเพราะลูกก็ต้องเรียนถูกปะมันหลาย ๆ อย่างนะทุกคนตัวปาเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เรียนก็ตอนอายุจะ30แล้ว ซึ่งตอนไปเรียนอะแอบถามครูคะอายุเท่านี้ครูรับเหรออะไรเงี้ยแอบมีความกังวลเพราะเราไม่รู้หรอกว่าใน การเรียนตรงเนี้ยเขามีคนระดับอายุเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเรานึกว่าเขาจะเป็นเพียงแค่เด็ก ๆ ที่มันแบบ ขาดโอกาสหรือไม่มีโอกาสเฉยๆเนาะซึ่งครูบอกเอ้ยได้จริงๆมีอายุมากกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยเปิดประสบการณ์มากทุกคนพอไปสอบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มากกว่าเราสุดๆก็ยังมี ทุกคนมันเป็นการเปิดโลกเขาเรียกว่าเปิดสังคมใหม่ดีกว่านะว่าอย่างนี้ดีกว่าสังคมที่มันแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการแบบคุยกับคนอื่นหลาย ๆ คนมาแล้วก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา2 ปีกว่าแล้วเนี่ยเราได้คำตอบมาหลากหลายมากๆหลายๆคนไม่มีโอกาสทางการเรียนนะคะ หรือว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน เพื่อเป็นการแบบแบ่งเบาภาระพ่อแม่แล้วก็ช่วยดูแลน้องแบบหลายๆอย่างนานาจิปาถะนะทุกคน ซึ่งเราก็เลยมานั่งนึกถึงตัวเราลูกเราในปัจจุบันนี้นะคะเนาะซึ่งตัวปังเองแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า ตอนเรียนอ่ะมันไม่ได้มีโทรศัพท์ที่สัมผัสได้ถ่ายรูปได้คืออารมณ์แบบตุ่มกดอะทุกคนค่ะมันก็หน้าจอขาวดำใช่ป่ะมันไม่ได้อารมณ์แบบถ่ายรูปได้ ซึ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนสายตาสั้นสมัยก่อนเนี่ยตัวเองชอบนั่งหลังห้องนะทุกคนเพราะมีความคิดที่ว่าถ้าเรานั่งหน้าห้องอะครูเรียกเราแน่เลยครูต้องเรียกเราเป็นคนแรกหรือว่าจะอาจจะแบบเรดาร์มาที่เราเป๊ะเงี้ยแล้วเราก็อาจจะตอบไม่ได้ ซึ่งทุกวันนี้ที่ปางไปเรียนปังนั่งหน้านะนั่งหน้าทุกครั้งเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมนั่งหน้าแล้วมันดูตั้งใจเรียนวะดูแบบรู้เรื่องมากกว่าคนอื่นเขาวะมันเป็นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่ามันแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจในเรื่องของการไปเรียนครั้งนี้คือครูทุกคน ซึ่งจะบอกเลยนะว่าในชีวิตปางไม่เคยเจอครูที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนาะครูเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนใช่ปะก็อาจจะมีบุคลิกนิสัยที่แตกต่างกันออกไป แต่คุณครูคนนี้คือดีมากทุกคน ตรงที่ว่าทุกครั้งที่เขาสอนนะเขาจะเดินเดินสอนเนี่ยทุกคนแล้วก็เดินไปตามแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยเด็กแต่ละคนเข้าใจในสิ่งที่เขาสอนเท่ากันไหมเหมือนกันไหมเขียนได้แบบที่เขาต้องการเหมือนกันทุกคนไหมแต่ถ้าใครที่ไม่เข้าใจหรือใครที่ไม่เข้าใจตามที่เขาสอนเนี่ยเขาก็จะจี้เลยว่าอันนี้นี่นะจนกว่าเด็กคนนั้นจะเข้าใจและทำได้เอง ทุกคนมันทำให้เราสูงเฮ้ยเราถูกใส่ใจเราถูกมองว่า ความเท่าเทียม งงไหมซึ่งเมื่อก่อนตัวปังเองอยู่หลังห้องนะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนซึ่งตัวนะ แต่มันก็เหมือนขาดความสนใจนะทุกคนค่ะเป็นประมาณนั้นแล้วบอกกับสายตาสั้นใช่ป่ะซึ่งเวลาเขาเรียนอ่ะเขาก็จะจดการบ้านที่กระดานตึ๊ดๆสองกระดานเต็มปุ๊บ อีนี่สายตาสั้นไงอีนี่ทำไงวะมองไม่เห็นเลยเบลอร์มากความเบลอร์แบบหลอนละเบลอเลย ถ้าครูที่เรารู้สึกว่าเรากล้าพูดกับเขาเราก็จะบอกเขาครูคะขอนั่งข้างหน้าได้ไหมที่พื้นเนาะขอจดหน่อยเพราะหนูมองไม่เห็นสายตาสั้นอะไรแบบนี้โอเคจด แต่ทุกคนด้วยความที่มันสองกระดานไงกรี๊ หมดเวลา อยู่นั่นคือลบเลยค่ะลบเลยลบกระดานเลยแล้วถามว่าจดเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเลยลบแล้วเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวครูคนอื่นเข้าทำให้เขาต้องใช้กระดานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเขียนอะไรได้เพราะว่ากระดานยังไม่ได้ลบใช่ปะ แล้วก็คือถ้าเปรียบกับสมัยเนี้ยเขามีโทรศัพท์เว้ยถ่ายได้โอเคกลับมาลอกโจทย์ที่บ้านก็ได้แต่สมัยนั้นมันไม่มีอย่างนั้นไงทุกคนมันลอกไม่ได้แล้วก็หัวหน้าแก้ปัญหาในการที่พูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเธอก็ไปลอกกับเพื่อนเอาละกันนะไปขอเพื่อนลอกโจทย์เอาอีเพื่อนที่ทำเสร็จแล้วแล้วอุตริที่จะทำการบ้านตอบเลยก็บอกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกอย่ามาลอกกันเดี๋ยวเหมือนกันเดี๋ยวครูว่า oh no คือคุณเข้าใจไหมคะว่าดิฉันสายตาสั้นขอลอกแค่โจทย์ค่ะคุณจะไม่ให้ลอกตัวคำตอบคุณก็ไม่ว่านะคะแต่คุณบอกว่าไม่ได้ มาลอกฉันไม่ได้ซึ่งมีแต่คนปฏิเสธดิฉันนะน้อยคนที่จะให้การร่วมมือซึ่งแบบ น้อยนะทุกคนมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเลยทุกคนมันแบบ เหมือนไปแล้วมันเหมือนเป็นปมด้อยให้ตัวเองยังไงไม่รู้มันเหมือนกับว่า ทำไมเธอไม่เป็นฉันเธอคงไม่เข้าใจ <laughs> เป็นคำคำนี้ขึ้นมานะทุกคนค่ะเนาะ แล้วพอเรามาถึงวัยเนี้ยเรามาเจอครูที่ดีอ่ะเราก็รู้สึกว่าคุณครูสนใจเด็กมากเลยอ่ะแบบ support ทางจิตใจได้ดีมากคนทำให้เรารู้สึกว่าเรากระตือรือร้นอยากจะไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็ในหมวดอีกเรื่องนึงนะคะที่ตัวปังเองรู้สึกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเลยก็คือในหมวดของเงินทุกคนก็คือต้องเข้าใจนะว่า เมื่อก่อนเป็นเด็กไม่เคยเข้าใจคำที่ผู้ใหญ่บอกเอ้ยอย่ามายุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ไม่อย่ามาฟังเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเด็กก็คือมันเป็นภาระเป็นปัญหามันเป็นหลายๆอย่างที่คนโตเขาต้องเจอกันนะทุกคนค่ะอย่างที่บอกว่าทุกคนไม่มีโอกาสเพราะว่า หลายๆคนไม่มีโอกาสเพราะหนึ่งเลยมีครอบครัวมีลูกใช่ปะก็อาจจะต้อง support ลูกโดยการที่ว่าทำงานหาเงินงก ทุกคนแต่มันก็ไม่ได้ทุกคนนะที่ว่าจะไปเจอครอบครัวที่ support ขนาดนั้น แต่ถ้าเจอก็ถือว่าคุณโชคดีตัวปังเองเนี่ยถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือมีพ่อแม่ที่แบบขยันมากแต่ว่า เหมือนช่างหน้าไม่ถึงหลังนะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะมันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ป่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ รายจ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะนะมันเป็นประมาณนั้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอมีงานกลุ่ม ก็ ไม่มีเงินเว้ยทุกคนไม่มีเงินที่แบบว่าจะไปแบบ เขาเรียกอะไรซื้อของทำงานกลุ่มไหมนู่นนี่นั่นโน่นหลายๆอย่างนะทุกคนแต่ มันก็เลยทำให้เพื่อนเนี่ยไม่เอาเราเข้ากลุ่มไงไอ้นี่แบบไม่มีตังค์อย่าไปเอาเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวมันก็แบบไม่ช่วยเรามันอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย คือบางครั้งเราก็นอยไปนอยใจว่าเฮ้ยเพื่อนมันรู้สถานะทางครอบครัวเราเปล่าว่าอะไรเปล่าว่าแบบคิดหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากไปโรงเรียนเลยไม่อยากเจอเพื่อนเลยอะไรเงี้ยแบบไม่โอเคกับโรงเรียนเลยอะทุกคนความรู้สึกมันดาวมันดิ่งมากๆบวกกับ ไม่ได้ความใส่ใจหลายๆอย่างนะคะแล้วในเรื่องของการเรียนมันก็เป็นแบบนั้นทุกคนมันเหมือนกับว่า เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตวนเวียนอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มีใครแบบสังเกตเห็นจุดเล็กๆตรงนั้นอะมันก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนไม่ไปดีกว่าอะไรแบบนี้มันหลายๆอย่างทุกคนซึ่งมันแตกต่างจากทุกวันนี้มากต่อไปตั้งแต่ไปโรงเรียนทุกอาทิตย์เรารู้สึกว่านั่งหน้า เราก็รู้สึกว่าตั้งใจเรียนตั้งใจฟังครูแล้วมีความสนุกมีความ enjoy กับการที่ครูสอนมากๆซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ได้ enjoy เลยเพราะเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เรื่อง ทุกคนมันไม่ใช่ว่าเด็กหลังห้องทุกคนจะต้องรู้เรื่องครูรู้เรื่องนะอยากจะบอกอย่างนี้เราก็เลยมองว่าถ้าครูเดินสำรวจทั่วๆถึงอะเหมือนที่ทุกวันนี้เราเจอคุณครูท่านเนี่ยเราอาจจะเป็นเด็กที่ดึงตัวเองขึ้นมาจากความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นก็ได้มันเป็นอะไรที่แบบ down มาก down จริงๆนะทุกคนนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ในหมวดที่พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินทำงานกลุ่มอะไรแบบนี้ใช่ป่ะเพราะว่าเราก็แบบเอ้ยได้เงินในโรงเรียนก็ไม่ได้ว่าจะมากมายนะทุกคน วันละ30 บาท เราก็มามองลูกเราในทุกๆวันนี้ซึ่งลูกเราเราจะไม่ให้เหมือนเราเด็ดขาด แต่มีอยู่วันหนึ่งนะคะทุกคนค่ะที่ลูกมาพูดกับตัวปางว่าแม่คือหนูทำงานกลุ่มนะแล้วหนูคืออาสาเพื่อนทำแล้วก็เก็บเงินจากเพื่อนเอาซึ่งเพื่อนๆทุกคนโอเคมีจ่ายหมดเลย แต่จะมีอยู่คนนึงนะแม่ที่เขาต้องอยู่กับแม่เขาแล้วก็มีแบบน้องๆอีกหลายๆคนเนาะแม่เขาทำงานคนเดียวเขาก็ต้องกินให้น้อยแล้วก็เก็บเงินส่วนเนี้ยไปให้น้องๆได้กินหนูขอเลยแม่ขอแบบไม่เก็บเงินเพื่อนคนนี้ได้ไหมซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเห็นตรงกันอย่างนี้เนาะซึ่งเราบอกเลยว่า เฮ้ย นึกถึงตัวเองอะ นึกถึงตัวเองในวันนั้นอะที่ เราเป็นเหมือนเด็กคนนี้เลยเราไม่มีอะทุกคนแต่พ่อแม่ฟังอยู่ครบนะในช่วงนั้นเนาะ แต่นึกถึงตัวเองในช่วงนั้นเลยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเราในวันนั้นอะถ้าเพื่อนให้โอกาสมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งในกลุ่มให้โอกาสเราแบบเนี้ย เราคงจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามีความสุขเนาะและอยากจะไปโรงเรียน เนาะมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคนเราก็เลยบอกลูกว่าได้ลูกไม่ต้องเก็บเขาเนาะไม่ต้องเก็บเขาเขามีความจำเป็นในเรื่องของการที่เขาต้องช่วย support น้องเขาต้องช่วยแม่เขาแบ่งเบาภาระหนูไม่ต้องเก็บเขานะลูกโอเคเลยไม่ว่าเลยแล้วถ้างานกลุ่มครั้งต่อไปถ้าเขาไม่มีใครเอาหนูรับเขาเข้ากลุ่มนะลูกแม่จะ support เบื้องหลังหนูอีกทีนึงนี่คือสิ่งที่ปางบอกลูกในทุกๆครั้งเรานึกถึงแบบนี้เนาะเราก็รู้สึกแบบหดหู่ในหัวใจมากๆปางก็เลยบอกลูกไปว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีงานอะไรนะลูกหนูก็เอาเขาเข้ากลุ่มด้วยถ้ามันไม่มีใครเอาเขาเข้าจริงๆหนูเอาเขาเข้ากลุ่มด้วยนะลูกเพื่อให้เขาได้จบไปเป็นบุคคลที่ดีมีคุณภาพหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ให้เขาได้เรียนจบไปพร้อมเรา เนาะเราต้องมาเองสอนลูกแบบนี้ตลอดว่า ถ้าหนู มีโอกาสมากกว่าคนอื่นแล้วหนูมองเลยลูกว่าใครที่เขาไม่มีโอกาสแต่เขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีนะเขาเป็นคนดีชีวิตเขาน่าสงสารหนู support เขาได้นะลูกแม่ไม่ว่าเลย ลูกก็จะมาถามเราแบบเนี้ยแล้วก็ในโหมดของการ support เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะทุกคนค่ะเนาะแล้วก็ในโหมดที่เราจะ support ใครเราก็ต้องดูด้วยนะเหมือนที่เขาบอกทำดีทำได้ถูกที่นะถูกเวลาเป็นประมาณนั้น อย่างคนที่แล้วมาเนี่ยคนที่เราบอกว่าเราไม่เก็บตังค์ก็ได้อะไรเนี่ยนะหนู support เขาได้นะลูกไม่เป็นไร support เพื่อนได้แม่โอเคแม่รู้สึกว่าทำแล้วแม่ไม่ทุกข์แม่ เหมือนกับ ทำให้คนคนหนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนค่ะจบไปถึงเป้าหมายได้ด้วยดีเรามีความสุขปิติและสุขใจนะมันเป็นแบบนั้นเนาะก็นั่นแหละมาเล่าให้ฟังก็ยาวนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะมันเป็นอะไรที่ sensitive มากๆทุกคนกว่าจะทำใจมาเล่าได้นี่บางทีก็แบบ นะ ทำใจลำบากเหมือนกันบางทีเล่าให้แม่ฟังในตอนที่โตแล้วเนี่ยแม่แบบ ทำใจลำบากเหมือนกันเลยนะก็เป็นประมาณนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาพัสดุมาก็จะมาแกะให้ได้ดูกันนะคะ สำหรับในช่วงของท้ายคลิปนะคะ ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ หรือว่า unbox นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาด้วยกัน2ชิ้นนะคะ ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวจะมาแกะนะคะทีละชิ้นเลยเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อน ชิ้นแรกเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ในเรื่องของการ unbox เนี่ยในทุกๆคลิปเลยนะทุกคน เพราะปกติในทุกๆคลิปเราไม่มีไงเลยต้องแบบ F มาหน่อยนะคะเนาะก็จะเป็น อะไรเอ่ย หาตัวไม่เจอ โอ้โห ลุ้นแบบลุ้นเหมือนชิงโชคเลยทุกคน อะอย่างว่า ท่าน อ๋อ เป็นคัตเตอร์นะทุกคน ซึ่งเราเลือกเป็นลายแบบขาวดำมานะคะ แบบขาวโทนชมพูดำมาเนาะ ซึ่งจะบอกว่าเนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำการ unbox เนี่ย เราไม่ได้มีสิ่งนี้ประจำเลยนั่นเองนะคะเนาะ อันนี้ได้มาในราคา 9 บาทนะคะ ไม่เสียค่าจัดส่งนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะว่าเป็นอะไรก็ใช้อันนี้แหละ ขอเฮอน้องใหม่หน่อยนะคะ ขออนุญาตแกะดูทิศทางนิดนึงนะทุกคน ถ้าแกะไม่ดีก็คือมีบ้งนะ เอ้ยคมนะ เออโหโหโห อ่ะโอเค อ่ะแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขออนุญาตเก็บก่อนคมมาก อุ้ย นี่ โอ้โห เยอะมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรก็คือ จะซื้อมาทำนะคะสำหรับของวันปัจฉิมนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ อันแรกก็จะเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบพวงกุญแจนะ ซึ่งเป็นอารมณ์แบบ วัสดุธรรมดาทุกคนก็คือเป็น ยางที่มันค่อนข้างที่จะบางนะทุกคนแต่มันมีความแบบน่ารักตะมุตะมิเนาะก็คือเป็นของขวัญวันปัจฉิมนะให้กับเด็กๆได้นะคะ ซื้อมาชิ้นละ1 บาทได้มา20 ชิ้นด้วยกันคือเขาจำกัดนะก็คือได้แค่20 ชิ้นเนาะชิ้นต่อไปจะเป็นนี่ม้าน้ำทุกคนแล้วก็เป็นอันเนี้ยป๊อปคอร์นนะคะคือจะบอกว่ามีความแบบ น่ารักมากนะคะ ส่วนซ้ำไม่ซ้ำก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ชอบอันนี้มากเลยอะ น่ารักนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ จะมีลายแบบก้อนเมฆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือหมา เป็นประมาณนั้นนะคะเนาะแล้วก็อันนี้อุ้งเท้าน้องหมานะคะ แล้วก็ อันนี้น่ารักเนาะ น่ารักมากเลย คือรอบก่อนหน้านี้เคยสั่งไปรอบหนึ่งแล้วได้เป็นมารุโกะบอกดีมากชอบมากอ่ะอันนี้เคโลมาแล้วเคโล นะคะ แล้วก็อ่ะอันนี้ซ้ำแล้วหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อารมณ์เหมือนโดนัทเนาะ เป็นประมาณนี้ ต่อมา อุ้งเท้าแมวหรือหมาไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็เคโลมาอีกอันนี้ซ้ำนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ซ้ำเช่นกันมาน้ำนะคะ ใกล้หมดยังเอ้ยอันนี้น่ารักช้างน้อย อันนี้อะไรไม่รู้ทุกคนดูเอานะคะ แล้วก็อาช้างน้อยซ้ำอีกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซ้ำนะ อันนี้ก็ซ้ำทุกคน อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกันรู้สึกว่ามาน้ำเนี่ยจะได้มา3ชิ้นแล้วอ่ะหมดละทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็นั่นแหละแล้วคลิปวิดีโอนี้คงมาแกะแค่2อันนะทุกคนเพราะไม่รู้ว่าที่เหลือจะมาอีกทีเมื่อไหร่เพราะว่ารอนานมากๆแล้วนะแต่ของก็ยังไม่มาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อคลิปลงใหม่ก็จะได้ไม่พลาดเนาะเวลาที่แบบแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย